โอเคเจ็ดโลสวัสดีสวีดัสเพื่อนๆที่ไปซื้อปลาหมึกนอกโลกทุกคนทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมอีกแล้ว คนดีไม่มีตังนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมอนิเมะเจ็ดบาปกันอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับหน้าต่างของอลิซาเบธนะครับ วันนี้เราก็ได้รับของขวัญนะครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรากดรับกันไปเลยนะครับ อ่าอลิซาเบธให้ของขวัญเราด้วย ก็มีหัวใจด้วยนะครับ มีน้ำยานะ ของขวัญนะครับ กดรับไปเลยนะครับ รู้สึกว่าเขาจะให้ของขวัญกับเราค่อนข้างเยอะเลยนะ เฮ้ย ได้เงินด้วยนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็เพชรนะครับ ห้าหมื่น เหรียญทองนะครับ ให้อีกแล้ว โอ้โห เปย์อะไรขนาดนี้วะ ถ้าเปย์แบบนี้รักตายเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวกดไปดูนะครับ อ่า ก็จะเป็นแมปแผนที่นะครับ เขาก็จะบอกเรานะครับ เมลิโอดัสนะครับ ต่างๆนะครับ ในแผนที่เนาะ อ่า เจ้าหมูก็จะวิ่งไป แล้วก็ โอ้ ตกหลุม ตกหลุมรักอลิซาเบธนะครับ แล้วก็โผล่มาที่นี่นะครับ อ่า เหมือนหมูจะสอนอะไรเราบางอย่างนะครับ เดี๋ยวเรากดไปดูนะครับ เหมือนว่าเจ้าหมูมันจะสอนให้เราเนี่ย เอาตัวละครนะครับ ไปใส่ข้างบนนะครับ ตัวที่เราจะเล่นนะครับ อ่า เราจะเอามิเลโอดัสนะครับ เลเวลหนึ่งนะครับ ตัวไหน ตัวไหนดีวะ กดถัดไป นี่นะครับ ได้คนแก่มานะครับ เราใส่คนแก่ไปเลยนะครับ เฮ้ย ผมว่าจะเอามิเลโอดัส ทำไมมันกดติดคนแก่วะเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฮึบ โอเค ตาแว่นเขียวนะครับ อันนี้เขาเลือกให้ผมเลยหรือว่ายังไงวะ เดี๋ยวมันคุยอะไรของมันเนี่ย ได้รับ ได้รับเพชรอีกแล้วนะครับ มอบรางวัลสำเร็จโหมดฝึกหัดแล้วนะครับ กดเริ่มไปเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เข้ามาในเทิร์นแล้วนะครับ เหมือนว่าจะให้เราต่อสู้กันอีกนะครับ ตอนนี้เนาะ เอาเราก็เลือกการ์ดเหมือนเดิมนะครับ ผมจะใช้มินิโอดัสนะครับ แล้วก็ท่าโจมตีอะไรต่างๆนะครับ ผมใช้ไปหมดเลยนะครับ เฮ้ย มินิโอดัสออกลงก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ หนึ่งตัว จบไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ แล้วก็พี่ชายคนนี้นะครับ ปาดาบไป มินิโอดัสชาร์จพลังนะครับ ชาร์จพลังแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้โห โดนชนนะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเลือก เอ่อ แม่หนูอลิซาเบธนะครับ แล้วก็ พลังของมิลิโอดัสนะครับ ตัวไหนวะของมิลิโอดัสกดไปเลยนะครับ แล้วก็พลังของพี่ชายคนนี้นะครับ นี่ไงหมูวิ่งไปแล้วนะครับ อีกทีหนึ่งดีไหม เรียบร้อยนะครับ ล้มไปแล้วนะครับ นี่ไง โดนพี่ชายปาดาบลงมานะครับ ตายเรียบร้อยนะครับ โอ้โห โคตรเท่นะครับ พี่ชายคนนี้ เท่กว่าพระเอกของเราอีกนะครับ เมโอดัสนะครับ เท่กว่ามิลิโอดัสอีกนะครับ เรียบร้อย ได้เหรียญมา สองพัน นะครับ ได้รับอัศวินห้าคนนะครับ เฮ้ย เราต้องไปดูไหมหรือว่ายังไง อ่า เข้าบ้านนะครับ ตามที่เขาสอนนะครับ เข้าไปดูเลย กดไปเร็วๆเลยนะครับ จึ๊บจึ๊บ แล้วก็จะมีโหมดสนทนากันอีกแล้วนะครับ เหมือนว่าจะให้เราเข้าไปในปราสาทอะไรสักอย่างนะครับ อ่า ปราสาทนี้มีชื่อว่าอะไรไม่รู้นะครับ หมู่บ้านบาเนียนะครับ บาเนียนะครับ กดขึ้นไป โอ้ การวิ่งนะครับ วิ่งนะครับ เขาจะสอนการวิ่งของเรานะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้เลยเนาะ นี่นะครับ ชึบชึบ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในวงกลมกันเลยนะครับ ฉาก cutscene มาแล้วนะครับ ฉาก cutscene ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ ยาวๆนะครับ <laughs> พี่คนนี้เขาดึงดาบอะไรเนี่ย ดึงดาบ ดึงดาบไม่ขึ้นนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะดูอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ ดูให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับ ผมจะไม่แปลนะครับ เพราะว่าผมโด้สดนะครับ กว่าผมจะอ่านอะไรแบบนี้ก็คงจะใช้เวลานานนะครับ โอเค ฉากก็จบลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับรางวัลนะครับ ตอนที่สองนะครับ ดาบของอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ได้ทองแล้วก็น้ำยาเนาะ น้ำยาเพิ่มพลังของอัศวินนะครับ ผมขอผ่านไปแล้วกันนะครับ โหมดเนื้อเรื่องนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ